ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับอันนี้มีน้องนะครับขี่ CRF นะครับอันนี้300นะครับมาทำเป็นทรง Enduro นะเข้าป่านะครับ มา service โช้คหน้านะครับโช้คหน้าโช้คหลังนะครับ หน้าก็เป็นสเปคของ Ohlins มาแล้วนะเปลี่ยนสปริงมาแล้วนะครับ ก็ดูผลงานมาจากในช่อง YouTube ของทางร้านเรานะก็อยากจะ ได้ความเป็นมาตรฐานนะครับเพราะว่าใช้งานมาก็หลายปีนะครับ โช้คหลังนี่ใช้งานมานานนะครับ4 ปีเห็นน้องว่านะครับ ก็คุยรายละเอียดให้ฟังนะครับ service level 1นะครับก็จะไม่มีการรับประกันเรื่องรั่วซึมทั้งโช้คหน้าทั้งโช้คหลังนะครับพยายามพูดให้เยอะขึ้นให้บ่อยขึ้นนะครับส่วนใครที่ต้องการเปลี่ยนอะไหล่นะก็จะมีการรับประกันเกิดขึ้นนะครับก็คือการ service level 2นะครับ อันนี้ถอดไม่ได้ยากมากนะครับก็ดูแลให้นะครับ จริงๆแล้วต้องถอดโช้คส่งมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ไกลมากเนี่ยก็สะดวกมาส่งเป็นคันเราจะทำทั้งหน้าทั้งหลังก็ได้นะครับส่วนคนที่ไม่สะดวกนะครับก็อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ถอดโช้คนะครับห่อให้ดีแล้วก็ส่งมานะ Kerry Express ก็ได้ไปรษณีย์ไทย EMS ก็ได้นะใส่ลังหนาๆนะครับ ถ้าคุณใส่บางๆมาเนี่ยกล่องมันจะช้ำโทรมนะครับถ้าเกิดว่าห่อภายในกันสะเทือนไม่ดีนี่ รับรองครับโช้คคุณทะลักออกมาแน่นอนนะครับเขาไม่ได้ใจดีกับเรานะครับผมไม่ได้ โจมตีบริษัทไหนเป็นพิเศษนะครับแต่ว่า ก็พูดตามตรงว่าเขาไม่ได้ใจดีกับเรานะครับเขาอยู่ที่แพ็กเกจนะครับการห่อหุ้มนะครับของลูกค้าแล้วส่งแบบหนาๆมาโช้คคุณก็ปลอดภัยนะครับ เรานำรถมา service นะครับโช้คหน้านะครับเอามาดูนะครับโช้ค CRF นะครับ ตัวนี้ก็อัพสปริงมาเป็นของ Ohlins เรียบร้อยหลายคนนะชอบไปกดในแอปมานะฮะแล้วก็หาร้านติดตั้งไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดง่ายนะครับตอนนั้นก็ซื้อกับร้านตัวแทนจำหน่ายนะก็จะจบกว่านะครับซื้อแล้วก็ เซ็ตน้ำมันนะครับให้ถูกต้อง นะครับ น้ำมันเนี่ยบางทีก็ลักไก่กันนะครับผมก็ไม่อยากไปพูดนะจริงๆแล้วแต่ด้วยความที่ว่าเราเจอเคสเราก็พูดให้ฟังแล้วกันนะครับ นี่อย่างอันนี้เห็นไหมสีมันไม่เหมือนกันเลยนะครับซ้ายขวาทำอะไรก็อย่าลักไก่นะครับผมว่ามันไม่ค่อยดีหรอกนะลูกค้าจ่ายตังค์เราก็ทำให้มันจบๆนะการเซ็ตน้ำมันการทำโช้คนะครับก็ควรจะทำเป็นคู่นะครับ ข้างหนึ่งรั่วอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะรั่วตามนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทำให้มันจบในคราวเดียวนะครับ feeling ที่ได้ก็จะได้นุ่มหนึบนะครับลูกค้าใช้เราก็จะได้ประทับใจก็ใช้น้ำมัน Ohlins นะครับตัวนี้เป็นกระบอกใหญ่แล้วก็มีความยาวระยะยุบเยอะนะครับตัวนี้โดดได้นะครับตัวอื่นๆไม่ใช่ว่าคุณไปอัปเกรดสปริงมาแล้วคุณคิดว่าคุณจะโดดได้นะครับคุณต้องดูประเภทของรถด้วยว่ามันเป็นรถ Enduro หรือเปล่าถ้าเป็นประเภทแบบรถ touring street use ธรรมดาทั่วไปเนี่ยอย่าไปโดดอย่าไปตกหลุมนะครับผมเห็นหลายคนเนี่ยชอบแบบไป test แบบเนี่ยผมลองตกหลุมดูโอ้โหมัน สะเทือนเยอะเส้นปะถนนรอยสีขาว มันไม่ได้เก็บอาการนะครับ คุณอย่าคาดหวังอะไรเยอะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการแบบว่าเก็บอาการได้เยอะคุณต้องซื้อรถ Enduro นะครับแต่เส้นปะถนนน่ะของเมืองไทยเนี่ยมันนูนเยอะนะครับ แล้วก็พื้นแอสฟัลต์ถนนในเมืองไทยมันไม่ได้ดีนะครับ ขับขี่ก็ระวังนะอย่าไปไว้ใจมัน ทางโค้งนะครับ ทางแยกถนนที่เขาทาสีแดงขี่ให้ช้าไว้นะครับ ยิ่งฝนตกยิ่งลื่นนะครับ ไม่รู้ใครมันเสลอนะ เอามาใช้ทาในบ้านเราทุเรศมากเลยนะก็เซ็ตน้ำมันใหม่นะถอดรางแล้วก็เซ็ตน้ำมันใหม่เป็นเลเวล1นะครับเลเวล1ก็คือไม่มีการเปลี่ยนซีลนะครับ ก็ใช้นับอายุต่อไปนะครับพอถึงเวลาซีลรั่วรั่วก็ต้องซ่อมนะครับ ก็จะไม่มีการรับประกันนะครับ ก็จะพยายามคุยให้บ่อยนะครับ พูดให้ชัดเจนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าอายุรถมันก็จะนับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยู่ๆเราเซ็ตน้ำมันเราคิดค่าบริการนะครับ แล้วเราต้องมารับประกันซีลที่เราไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้า ผมว่ามันก็ไม่แฟร์กับช่างที่ service โช้คนะครับ อันนี้จะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในจังหวะ rebound นะครับของโช้ค นะครับ ตัวนี้ผมว่าวาล์วเขาน่าจะอั้นลมไม่อยู่นะฮะพอกดไปเนี่ยมันลงใช่ไหมแล้วมันมีลมน้ำมันกระเซ็นออกมาฟับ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 นะครับ คือจริงๆแล้วของ Ohlins ตัวนี้เขาไม่มีนะครับ
ครับ
ถึงมีตัวนี้ก็คือชำรุด
สบายดี
นะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับ ช่างที่มาเซ็ตโช้ค
แน่นอนครับพี่
นะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนวาล์วตัวนี้ออกหรือนะครับ หรือใส่น็อต เดิมของ Ohlins เขาน็อตเป็นรูปดาวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ กำลังแปลกใจว่า หูเราฝาดไปหรือเปล่านะก็เลยถอย ออกมาเดินเลยประตูห้องน้ำออกไปครับมันคือประตูออกอย่างนั้นจิตใจก็อยากจะไปถามนะแทน
ก็เผาล้อนะครับ ก็พยายาม ไขด้วยมือนะครับ ผม power tool นี้จะใช้ยิงออกเป็นหลักนะครับ เพราะว่าในจังหวะไขเข้านี่แหละนะครับ มันจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ ก็ไขแค่ตึงๆนะครับ จากนั้นเราก็ย้ำด้วยประแจทอกันอีกทีนึง
เรียบร้อยนะครับสำหรับการเซ็ตโช้คหน้า ได้แบรนด์ระดับโลกมาแล้วก็ขี่ดีเลยผ่านการปรับเซตด้วยนะครับ พวกนี้เหมือน เสื้อผ้า
เรียบร้อยนะสำหรับการเซ็ตโช้คหน้านะครับ
ร้านสำเร็จรูป
เราไปถอดโช้คหลังมันนะครับ
ไม่ส่ง
ติดตั้งสปริงเข้าไปเรียบร้อยนะก็ติดตั้งใส่รถนะครับ ใครไม่สะดวกก็ลองมาคุยดูนะครับ แต่ว่ามีค่าบริการนะครับ ผมไม่ได้ถอดใส่ให้ฟรีนะครับ แต่ว่าการถอดใส่ก็ใช้เวลานะ พามาดูนะครับสำหรับ น้องๆที่ คิดว่าใส่โช้ค Ohlins แล้วอยากจะได้แบบว่า ยุบเยอะๆ เก็บรอยต่อได้ดีๆนะฮะมาดูนี่คุณต้องซื้อรถแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่แค่โยกเล่นนะ นี่แค่ยกเล่นนะเนี่ยระยะยุบมันขนาดนี้เลยนะครับ เนี่ยเก็บรอยต่อเก็บอะไรได้ กิ๊บๆเลยนะครับ นี่คือโช้คหลังของ CRF นะครับตระกูลนี้นี่ขี่ดีมาก นะครับ ระยะยุบเหลือเฟือนะครับความนุ่มนวลก็ เชื่อถือได้นะครับ ชื่อ Ohlins นะครับ